สวัสดีครับน้องประชาชนครับ สำหรับท่านใดที่ไปยื่นสปกสี่ขีดหนึ่งหกสามแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะมีเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนมากมายตอนนี้ คือหางบัตรนะครับ มันจะมีอยู่หนึ่งชุดสปกสี่ขีดหนึ่งหกสามมีหนึ่งชุดหนึ่งชุดจะมีสองแผ่น แผ่นที่สอง นะครับบริเวณท้ายกระดาษจะมีรูปกรรไกรอยู่ แล้วก็จะมีลายเซ็นของเจ้าหน้าที่นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ จะต้องมีลายเซ็น นะครับ แล้วก็มีตราประทับของจังหวัด ของสปกจังหวัดนะครับ เพื่อฉีกให้เราเก็บไว้เป็นหลักฐาน มีพี่น้องหลายคนเดือดร้อนตอนนี้คือเจ้าหน้าที่สปกไม่ฉีกให้นะครับ อย่าทำเช่นนั้นนะครับ มีข่าวสารดีๆผมจะนำมาอัปเดตให้ตลอดอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อให้กำลังใจช่องของผมด้วยนะครับ เป็นช่องหัวผู้ชนชนข่าว มีข่าวมีข่าวจะรีบมาแจ้งทันทีเลยครับพี่น้องครับเกี่ยวกับที่ดินสปก.